คุณพ่อของลูก เป็นชาวจีน ที่มีพ่อแม่เดินทางมาจากประเทศจีน คุณพ่อมาเกิดที่เมืองไทย กง เมื่อมาอยู่เมืองไทย ก็ประกอบอาชีพร้านขายยาจีนโบราณ และชอบเล่นไพ่มาก เงินจึงไม่มีเหลือให้กับครอบครัวเลย คุณพ่อเป็นพี่ชายคนโตในพี่น้อง6 คน แต่น้อง3 คนน่ะเสียชีวิตแต่ยังเด็ก เนื่องจากอาม่า เป็นวัณโรค ลูกกินนมแม่ และก็ได้ติดเชื้อไปด้วย
โอ้
อาม่าได้เสียชีวิตตอนอายุได้39 ปี แต่กงเสียชีวิต อายุกว่า80 ปี
ครับ
แต่กงไม่ยักติดเนอะ
ครับ
คุณพ่อลำบากมาก
ครับ
เมื่ออาม่าเสีย คุณพ่ออายุได้13 ปี แต่ด้วยความมีมานะอดทนขยันเรียน แม้จะจบแค่ป.4 แต่คุณพ่อก็ได้เรียนภาษาจีน ควบคู่ไปกับการเรียนภาษาไทยด้วย และพูดได้หลายภาษา ทั้งจีนแต้จิ๋วจีนกลางจีนกวางตุ้งจีนไหหลำ และภาษาอังกฤษพูดได้ปานกลาง
ครับ
เมื่ออายุได้20 ปี อายุได้20 ปี
ครับ
ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ผู้จัดการโรงงานสุรา
อ่า
มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีมาก ได้แต่งงานกับคุณแม่เมื่ออายุ25 ปี แล้วก็ได้เป็นผู้จัดการโรงงานน้ำตาล โรงงานแป้งมัน โรงงานผลิตแอลกอฮอล์ และโรงงานน้ำแข็ง โดยมีหุ้นส่วนอยู่ด้วยทั้ง5 แห่ง
ครับ
คุณพ่อคุณแม่มีลูก10 คน เป็นชาย7หญิง3 คน ได้ส่งเสียเล่าเรียนเป็นอย่างดี จบปริญญาโทที่ต่างประเทศหลายคน คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ดีคุยเก่งเสียงดัง ชอบทำอาหารที่แปลกและมีประโยชน์ ให้ลูกๆทานเป็นประจำ แต่เวลาทำงานจะเป็นคนที่จริงจัง ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา เป็นที่รักของลูกน้อง ปกติจะไม่ดื่มสุรา ยกเว้นเวลาที่ออกงานจะดื่มเพียงนิดหน่อย ท่านลาออกจากการเป็นผู้จัดการโรงงานทั้ง5ตอนอายุ50 ปี เพราะลูกๆได้เริ่มโต และได้มาทำธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านขายเครื่องยนต์เก่า นำเข้าจากญี่ปุ่นและขายรถมอเตอร์ไซค์ มีลูกค้าอุดหนุนมากมาย ต่อมาก็ได้เลิกกิจการเพราะสุขภาพไม่ดี ในสมัยที่ท่านอายุ35ปี ได้รับอุบัติเหตุรถชนกัน บาดเจ็บสาหัสแต่ก็รอดมาได้ ต่อมาได้รับการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี1ครั้ง ผ่าตัดด้วยโรคกระเพาะเป็นแผลอีก1ครั้ง และเสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อน จากการเข้ารับการรักษาโรคนิ่วโดยการยิงสลายนิ่ว เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2531 รวมอายุได้ 59 ปี ตอนมีชีวิตอยู่ ท่านชอบช่วยเหลือคนงานคนรู้จัก ชอบทำบุญช่วยงานบุญลงเจตามความเชื่อของคนจีน ล้างป่าช้าก็หลายครั้ง
ครับ
ทุกวันพระท่านจะให้ลูกๆโดยเฉพาะลูกสาวช่วยคุณแม่จัดของไหว้พระ ที่ห้องพระพร้อมท่านเสมอ และพาครอบครัวไปวัดไกลๆบ้าน เมื่อเสียชีวิตแล้วลูกๆก็ได้สร้างองค์พระประจำตัวให้ท่าน2 องค์ และบุญอื่นอีกหลายบุญที่วัดพระธรรมกายจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ครับ
ส่วนคุณแม่น่ะเป็นคนใจดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ไม่เคยมีอารมณ์หงุดหงิด ไม่เคยว่าใคร ไม่เคยตีลูกตีหลาน
ครับ
ไม่เคยโมโหหรือโกรธใครเลยตลอดชีวิต
โอ้ โอ้โห
มีบุญอย่างเลยเนี่ย
ครับ
มีความกตัญญูมาก ดูแลคุณยายซึ่งเป็นแม่ของท่านอย่างดี ตลอดเวลา จนคุณยายเสียชีวิตเมื่ออายุ90 ปี จากนั้นทำให้ท่านได้มีเวลามาวัดพระธรรมกายทุกงานบุญใหญ่
ครับ
<coughs> และวันอาทิตย์ต้นเดือน ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัว2 องค์ ได้สร้างถวายหลวงพ่อ1 องค์ เป็นประธานทอดกฐินปี 341 ล้านบาท และบุญหล่อทองคำหลวงปู่องค์แรก 2.5 กิโลกรัม และได้ร่วมบุญอื่นๆอีกทุกบุญไม่เคยขาด คุณแม่เป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว และช่วงก่อนงานบุญมาฆบูชาปี 2545 คุณแม่มาวัดวันอาทิตย์ แต่พักอยู่ที่กรุงเทพ เพื่อรอมางานบุญใหญ่ในวันอังคาร แต่ในตอนสายของวันจันทร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 45 คุณแม่ ตรงนี้น่าสนใจ อย่าฟุ้งลืมฟังเลยจ้าตรงเนี้ย คุณแม่นอนเล่น เพราะท่านยังแข็งแรงอยู่
ครับ
ไม่ได้ป่วยอะไร อ่านหนังสือวันสลายร่างคุณยาย
ครับ
คุณแม่จะปลื้มมาก ที่ได้มาร่วมงาน และได้เห็นพระสังฆาธิการมาร่วมงานทั่วประเทศนับแสนองค์
ครับ
ท่านจะพูดถึงงานวันนั้นด้วยความปีติอยู่บ่อยๆอย่าฟุ้งลืมฟังนะจ๊ะ
อ๋อ ครับ
แต่แล้ว อยู่ๆท่านก็ลุกขึ้นมานั่ง ยกสองแขนขึ้น
ครับ
เหมือนจะรับอะไรสักอย่าง
อ๋อ
แล้วก็วางมือลง หลับตา นั่งอมยิ้ม
อ๋อ
แล้วท่านก็ไม่หายใจอีกเลย
โอ้
ใครฟุ้งมั่งฟุ้งลืมฟังไหม
ไม่ฟุ้งครับไม่ฟุ้งครับ
ท่านจะพูดถึงงานวันสลายร่าง คุณยาย แล้วก็มีพระสังฆาธิการมาร่วมนับแสนองค์ ด้วยความปีติบ่อยๆแต่แล้ว
ครับ
อยู่ๆท่านก็ลุกขึ้นมานั่ง ยกสองแขนขึ้น เหมือนจะรับอะไรสักอย่าง แล้วก็วางมือลง หลับตา นั่งอมยิ้มในอมยิ้มนี่ แล้วท่านก็ตรงนี้ไม่ต้องทำ ไม่หายใจอีกเลย
ครับโอ้
ลูกๆเคยได้ยินอย่างนี้ไหมเคสนี้
ไม่เคยครับครั้งแรก
นี่ละเคสเดียวของโลกละเคสแรกเลยเนี่ย
ครับ
ลูกๆจึงรีบพาท่านส่งโรงพยาบาล ก็ส่งไปทำไมเนี่ย แต่ก็ปั๊มหัวใจไม่ขึ้นท่านจากไปแบบสายฟ้าแลบ
ครับ
จนลูกๆงงไปหมด
อ๋อ
ท่านจากไปเมื่ออายุได้72 ปี
ครับ โอ้ โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเรื่องของท่านนี่ อย่าฟุ้งลืมฟังนะ
ครับ
หรือจะหลับตอนนี้ไปก่อนก็ได้
ครับ
หรือจะไปเอาไปเล่าไว้ตอนหลังๆ
ไม่ตอนนี้ครับ
และน้องชายคนสุดท้อง เป็นคนพูดน้อย นิสัยดีเนี่ยฟังให้ดีนะ
ครับ
ตั้งแต่เด็กไม่เคยทะเลาะกับพี่น้องคนไหนเลย
โอ้
เมื่อเข้าเรียนในมหาลัยคบเพื่อนไม่ดีเลยติดยาอยู่หลายปี
โอ้
พี่สาวก็พยายามทุกวิธีทางเพื่อให้หาย เคยบำบัดมาแล้วก็ไม่หายขาด
ครับ
กลับมาติดอีกหลายครั้ง จนสุดท้ายหนักมาก เลยส่งไปยังที่แห่งหนึ่งที่มีคนบอกว่าใครไปก็หายแน่นอน
อ๋อ
แล้วก็หายจริงๆคือไปได้แค่อาทิตย์เดียวก็เสียชีวิต
ครับ โอ้โห
อายุได้29 ปี
โอ้โห
หายจากโลกนี้ไปเลย
โอ้
ตอนมีชีวิตอยู่ชวนมาทำบุญก็มา
ครับ
ชวนให้มาบวชก็มา
ครับ
ชวนสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวก็สร้าง
ครับ
11 องค์
โอ้โห
ชวนสร้างเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์ก็ทำ
อืม
1 ต้น
ครับ
ชวนสร้างเสาเข็มวิหารหลวงปู่ก็ทำ1 ต้น
โอ้โหสา
และทุกบุญของวัดตามที่พี่สาวบอก
โอ้
เห็นไหม
ครับ
เขาก็เมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อฝันให้ฝันให้ด้วยเจ้าค่ะ ขอเรียนถามคำถามตรงนี้หนึ่งคุณพ่อคุณแม่น้องชายเมื่อละสังขารแล้วท่านไปอยู่ไหน
ครับ
ปัจจุบันมีความเป็นอยู่อย่างไรคะ สองทำไมคุณพ่อถึงเจออุบัติเหตุและต้องผ่าตัดใหญ่หลายครั้ง สามบุญที่คุณพ่อทำไว้กับโรงเจจะได้บุญมากน้อยแค่ไหน
ครับ
สี่ทำไมคุณแม่จึงจากไปเร็วด้วยอายุ72 ปีทั้งที่สุขภาพยังแข็งแรง
ครับ
ระวังนะยังแข็งแรงอยู่เนี่ย
ครับ
จะไปนั่งอมยิ้มนั่น นี่ยังแข็งแรงทั้งนั้นนะเนี่ยดู บุญที่คุณพ่อคุณแม่และน้องชายได้ทำไว้ขณะที่มีชีวิตอยู่และลูกๆได้ทำให้ท่านโดยใส่ชื่อท่าน ท่านจะได้รับเต็มที่ ไหมคะ กรรมอะไรที่ทำให้น้องชายถึงได้ติดยาจนเสียชีวิตทั้งๆที่มีความประพฤติดีทุกอย่างและเกิดมาก็ไม่เคยลำบากเลย
ครับ
น้องชายเสียชีวิตที่26 กุมภาพันธ์ 2543 และคุณแม่เสียชีวิตวันที่25 กุมภาพันธ์ 2545 ห่างกัน2
ครับ
ปี
ครับ
ญาติบางคนบอกว่าเนี่ยญาติเนี่ย สงสัยคุณแม่กับน้องชายผูกพันกันมาก
อ๋อ
จึงมารับกันไปอยู่ด้วย
อ๋อ
เหตุการณ์แบบนี้เป็นไปได้หรือเจ้าคะ
ครับ
เนี่ยนี่ นักสันนิษฐานวิทยา
ครับ
ตอนที่คุณพ่อป่วยอยู่โรงพยาบาลท่านได้ทำวินัยกรรมไว้ว่าท่านไม่อยู่ ไม่ให้ลูกๆแบ่งทรัพย์สินทั้งหลาย ให้ช่วยกันดูแลและสร้างธุรกิจด้วยกัน แต่พี่ๆที่โตแล้วได้จัดการแบ่งทรัพย์สินกันระหว่างพี่น้อง
ครับ
โดยไปฟังคำคัดค้านจากคุณแม่ แต่การแบ่งไม่ลงตัวมีปัญหาเกิดการทะเลาะกันจนถึงทุกวันนี้
ครับ
อีกทั้งน้องชายบางคนก็ไม่เข้าวัดพระธรรมกายแล้วก็โจมตีมากๆทำให้เข้ากันไม่ได้ไม่เหลือความเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ยิ่งคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่พูดคุยกันเหมือนแต่ก่อนแบ่งเป็นหลายก๊ก ทำอย่างไรถึงจะให้ทุกคนหันมาปรองดองกันได้เจ้าคะ
ครับ
มาฟังกันเลย
ครับ
แม่ มันก็จะยาวกันไปเรื่อยๆนะ เมื่อวานเนี่ย เมาซะเพลินแล้วโอ้ย แต่วันนี้ไม่ละเดี๋ยวจะแบ่งเวลาให้นั่งธรรมะ
ครับ
ตกลงเราจะเอาไงเนี่ย
ต่อครับ
นี่ฝันในฝันนะ
ครับ
หลับแล้วก็ฝันไปเป็นตุเป็นตะ คุณพ่อตายเมื่ออายุท่านได้59 ปี ตายแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลกนี่ลัดไปเลยนะ
อ๋อ
หลังจากได้พิจารณาบุญบาป เอาลัดเลย
ครับ
ที่จริงเขียนยาวเหยียดเลยเนี่ย ก็ถูกพิพากษาให้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก
อ๋อ
1 ปีทิพย์ ต้องอยู่เวร9 เดือน
โอ้
9 เดือนทิพย์นะ
ครับ
พัก3 เดือน
อ๋อ
ต่อมาเมื่อลูกอุทิศบุญไปให้ก็ได้รับการลดหย่อนลง
ครับ
เหลือเพียงปีละ3 เดือน เป็นเจ้าหน้าที่อีก9 เดือนทิพย์ก็ไปพัก
ครับ
จาก9ลดลงมาเหลือ 3โดยไปทำหน้าที่
ครับ
กรอกน้ำทองแดง
อ๋อ
ให้กับสัตว์นรกที่มีกรรมดื่มสุรา
ครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่กรอกน้ำทองแดงนี้เนี่ย ใช่ว่าจะสบาย ตัวเองก็ทุกข์ทรมานเช่นกัน
อ๋อ
คือ เหนื่อย
ครับ
เพราะมันตักไม่หยุดอะ
ครับ
แล้วก็หยุดไม่ได้นะ
อ๋อ
แล้วก็ร้อนเมื่อน้ำทองแดงหกรด
โอ้
ก็จะต้องรีบทำ
โอ้ ครับ
หน้าที่มันไปทำ
ครับ
อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ในยมโลกกับ ในนิรยาบาลในมหาโลกไม่เหมือนกันนะ
ครับไม่เหมือนครับ
นี่เป็นกุมภัณฑ์
ครับ
แต่นั่น
มีบาป
เกิดขึ้นโดยวิบากกรรมของ
สัตว์นรก ครับ
เจ้าของวิบากกรรมนะสัตว์นรกนั้น นั่นเขาจะไม่ทุกข์ทรมานเหมือนอย่างนี้
ครับ โอ้
ถึงไหนแล้ววะเหนื่อยและร้อน
ก็เหนื่อยครับ
เมื่อน้ำทองแดงหกรดก็จะ ปวดแสบปวดร้อนเหมือนสัตว์นรกอย่างนั้นแหละ
โอ้
ก็บวยก็หนัก
ครับ
ต้องตักตลอดเวลา
โอ้
พักก็ไม่ได้
ครับ
เพราะกรรมเกิดจากการเป็นผู้จัดการโรงเหล้า
โอ้
แม้ไม่ได้ดื่มแต่ก็เป็นต้นแหล่งผลิตสุรา
ครับ
สนับสนุนให้เขาดื่ม ที่ไม่ไปมหานรกก็เพราะบุญที่ตัวเองทำไว้
ครับ
และระลึกได้ เมื่อพญายมราชท่านถาม
ครับอืม
คุณพ่อจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่นี้อีกนานทีเดียว
ครับ
ที่คุณพ่อเจออุบัติเหตุและต้องผ่าตัดหลายครั้งนั้นเกิดจาก กรรมทั้งในปัจจุบันและในอดีต
ครับ
กรรมปัจจุบันก็คือเป็นผู้จัดการโรงงานสุรา ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำอุบาทให้เพื่อนมนุษย์ดื่มจำนวนมาก
ครับ
ซึ่งเมื่อผู้ดื่มดื่มไปแล้วก็ทำให้เกิดโทษภัยหลายอย่าง
อ๋อ
เช่นเสียเวลาเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงเสียคน เสียชีวิตตลอดจนบั่นทอนสติปัญญาและทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเป็นต้น
ครับ
กับกรรมในอดีตที่ล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาบ่อยๆแต่ก็ไม่ถึงเป็นอาจินกรรมแต่ว่าบ่อยๆทำให้สัตว์บาดเจ็บและตาย
โอ้ ครับ
บุญที่คุณพ่อทำกับโรงเจก็ได้บุญจ้า
ครับ
ได้แบบธรรมดาเพราะไม่ถูกเนื้อนาบุญ
ครับ
คุณแม่ตายอายุ72ปี ทั้งที่ท่านยังแข็งแรงเพราะ ต้องตั้งใจฟังนะลูกนะแล้วก็เดี๋ยวมีของแถมด้วย
ครับ
เจ้าของเคสตั้งใจฟังนะ ท่านหมดอายุไขพอดี
โอ้
ขณะที่ท่านกำลังปลื้มงานบุญสลายร่างคุณยาย ท่านได้ยินเสียงเรียกชื่อท่าน
โอ้
ท่านก็เลยลุกขึ้นมานั่ง
ครับ
แล้วก็เห็นบริวารด้วยตาเนื้อนี่แหละ
โอ้
แต่งตัวสวยมาก
โอ้
นำพวงมาลัยใหญ่ขนาดคล้องคอเทวดาได้นำมาให้
โอ้
ท่านก็เลยยื่นแขนออกไปรับ
ครับ
อย่างสุขใจ
โอ้
จิตก็ดับวูบลงไปทันที
ครับ
บริวารก็ได้นำท่านคือราชรถสองล้อ ขนาดปานกลาง สีทองประดับรัตนชาติ
ครับ
ไปสู่วิมานชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองขนาดใหญ่อยู่เฟส2จ้า
สาธุ
บริวารเขาเอาพวงมาลัย
พวกอะไรครับ
มาให้แล้วเห็นด้วยตาเนื้อ
โอ้
ทีนี้เราดู ฝันย้อนหลังไปอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
แถม
ครับครับ
<laughs> เรื่องของแม่เป็นเรื่องที่แปลก เรื่องจริง คล้ายอิงนิยาย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่นิยาย
ครับ
คล้ายกับเรื่องเรื่องหนึ่ง ใน ธรรมบทมั้ง
ครับ
เดี๋ยวฟังกันแล้วกัน
ครับ
พระลูกชายเตรียมให้ดี
<laughs>
คือ ก่อนที่ท่านจะมาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้เนี่ย เธอเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อ๋อ
แล้วก็มีเทพบุตรสามีที่รูปหล่อ
อ๋อ
ไอ้เพราะความหล่อ รูปงามแล้วมีรัศมีมาก สว่างไสว
ครับ
พูดจาเพราะพระฉลาดพูด
ครับ
ทำให้เป็นที่รักและเป็นที่หมายปองของเทพธิดาอื่น
อ๋อ
เธอจึงเกิดงอน
อ๋อ
สามีเทพบุตร
ครับ
งอนเหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละ งอนขึ้นมาก็
ครับ
เธอก็เลย ร้อยดอกไม้พวงมาลัยเอาไว้
ครับ
อธิษฐานจิต
อ๋อ
และเพื่อจะดูใจเทพบุตรสามีด้วย
ครับ
ว่าจะรักเธออยู่ไหม
อ๋อ
ถ้ารักเธอแล้วก็ ให้เอาพวงมาลัยนี้ที่เธอวางเอาไว้นะ เอามาให้เธอ
อ๋อ
แต่เพราะความงอนของเธอเธอเลยจุติ
อ๋อ
นี่ แต่ว่าเวลาบนสวรรค์นั้นนะมันแวบเดียว
ใช่ครับแป๊บเดียว
แต่ก็เป็นเวลา72 ปีในเมืองมนุษย์
โอ้
เทพบุตร หลังจาก ไป โปรยเสน่ห์ ก็
เออ
ในใจน่ะ
อ๋อ
รักที่สุดอยู่คนเดียว
อ๋อ
แม้สุดที่รักจะมีอยู่เยอะ
ครับ
เอานึกได้ก็กลับมา
ครับ
เห็นพวงมาลัยอยู่
อ๋อ
ก็รู้
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
มีทั้งทิพจักขุมีทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ด้วยอานุภาพเป็นเทวดาก็รู้นะ
ครับ
รีบลงมาเลยมองมาเอาตายนี่
อ๋อ
ภรรยาเราลงมาเกิดแล้ว
อ๋อ
แล้วถึงเวลาที่เธอจะต้องขึ้นไปนี่เธอไปเพราะงอนแต่เธอยังไม่หมดบุญ
อ๋อ อ๋อ
บุญเธอยังอยู่
ครับ
เดี๋ยวต้องไปรับเธอกลับมา
อ๋อ
ก็เลย ลงมา
ครับ
แล้วก็เอาพวงมาลัยให้บริวารเนี่ย
อ๋อ
เอาไปให้เธอ
โอ้
เธอ ซึ่งบุญยังมีอยู่นั่นแหละแต่ลงมาเพราะงอนเนี่ย
ครับ ครับ
มองเห็น
อ๋อ
ตาทิพย์ตามนุษย์มันซ้อนกันอยู่
ครับ
จึงรับ
อ๋อ
แล้วก็ รับกลับขึ้นไปวิมานเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห สุดยอ
เธอขึ้นไปครองรักกันแล้วตอนนี้
โอ้
เนี่ย
โอ้
มันไปคล้ายๆบางเรื่องอะไรเนี่ย ที่เทพธิดาอยู่ในอุทยานไง
ครับ
จำได้ไหมลูกจำได้ไหม แล้วก็อยู่ๆก็จุติวูบลงไป มาในเมืองมนุษย์ใช่ไหมจ๊ะ
เรื่อง ครับเรื่องของเทพธิดาที่เป็นภรรยาของมาลาภารีเทพบุตรครับ
จ้ะ
ก็จุติตอนที่อยู่ในสวนดอกไม้ แล้วก็ทำบุญทุกอย่างก็ปรารถนาที่จะไปอยู่กับสามี แล้วก็ได้ไปอยู่กับสามีจริงๆหลังจากละโลกไปแล้วครับ
จ้ะ
คล้ายๆกันนี้
ลงมาเป็นมนุษย์ก็มีสามีมีครอบครัวมีลูกด้วย
ครับ
แต่ใจลึกๆบอกไม่ถูกเหมือนกันว่า สามีเราอยู่บนชั้นดาวดึงส์
ครับ
เราต้องกลับไปทำบุญอธิษฐานไปตรงนั้น
ครับ
เหมือนเทพบุตรของใครคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่นี่
อ๋อใช่
อยู่บนชั้นดาวดึงส์อยู่
ครับ
มองดูอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าเทพธิดาจะไปดุสิตบุรี ไอ้ตรงนี้นะสิฮะ นี่เป็นเรื่องที่ มันแปลกจริงๆเนี่ย
ครับผม โอ้
สามีเทพบุตรต้องเอาพวงมาลัยเนี่ยโอ้ตายน้องตายแล้วลงไปได้
โอ้
ตายรีบเอาบริวารลงมารับเลย
ครับ
เพราะบุญเธอยังอยู่แล้วกลับไปคลองรักกันเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้
น้องชายตายเร็วก็เพราะ กรรมปัจจุบันเอาอีกแล้วในเวลามันจะหมดทุกทีเลย
ต่อครับต่อ
เพราะกรรมปัจจุบันคบคนพาลกับกรรมในอดีตตัวก็เป็นคนพาล
อ๋อ
คือชาติในอดีตเป็นหัวโจกชวนเพื่อนกินเหล้าเมายา
อ๋อ
เป็นต้น แต่ต่อมาภายหลังก็เลิก
ครับ
และก็ประพฤติตัวดี ไอ้กรรมที่ไปชวนเขากินเหล้าเมายาเนี่ยชาตินี้ก็เลยมาเจอคนพาล
อ๋อ
ที่พาชักชวนตัวไปติดยาและตัวก็ติดยา
ครับ
แต่กรรมที่ตัวทำดีไว้ในภายหลังในชาตินั้น ทำให้มาเจอพี่น้องที่ดีๆมาเป็นกัลยาณมิตรให้
อ๋อ ครับ
นั่นแนะให้มาบวชมาสร้างบุญสร้างบารมี
ครับ
เมื่อตายแล้วก็ถูกนำไปยมโลก
ครับ
เมื่อพญายมพิจารณาบุญบาปแล้วก็พิพากษาให้มาเกิดใหม่ในเมืองมนุษย์
อ๋อ
คืออย่างนี้ระหว่างนั้นเห็นบุญเห็นบาปอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
บุญที่ทำเนี่ยสามารถไปบนสวรรค์ชั้นจตุได้
อ๋อ
แต่เจ้าตัวบอกว่าขอกลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์มาแก้ตัว
อ๋อ
ขอเกิดใหม่มาแก้ตัว
อ๋อ
ก็แปลกดีนะคือบุญนั้นน่ะที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ
ทั้งบวชเอ่ยทั้งอะไรต่ออะไรเอ่ยเนี่ย
ครับ
สามารถไปได้
ครับ
ชั้นจตุได้ไปได้
อ๋อ
แล้วทั้งทำบุญส่งไปแล้วก็ยังจะเลยไปอีกกว่านั้นได้นะ
ครับ
แต่เจ้าตัวบอกขอกลับมาแก้ตัวใหม่ในเมืองมนุษย์
อ๋อ
พญายมราชก็โอเค
อ๋อ
แล้วก็ให้โอวาท
ครับ
ว่าจะไปคบคนพาลในคบบัณฑิต
ครับ
ท่านให้โอวาทหน้าโอ้ดีมากเลยยาวเหยียดทีเดียวก็ไม่แตกต่างจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวให้ แต่ว่าหน้าท่านไม่หล่อเท่ากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตาตาชีโว โอ้โห หลวงพ่อของเรานี่รูปหล่อทีเดียวนะ ถึงจะหุ่นเหมือนวัวท้องก็ตามเถอะ แต่ขอโหสินะหลวงพ่อ อย่าให้มีกรรมมีเวรกัน หุ่นสง่างามไม่ใช่อันนั้นลบอันนั้นลบเหมือนเทพบุตร ข้อสุดท้าย
ครับ
สมบัติเนี่ยมันมีวิบัติติดมานะลูกนะเป็นของร้อน ผมมาเริ่มต้นมาจากการสั่งสมตั้งแต่พ่อเป็นผู้จัดการโรงงานสุราเรื่อยมาน่ะ
อ๋อ
มันเลยเป็นของร้อน
ครับ
ทำให้มีปัญหาเนี่ยให้ลูกเต้า ไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ
ครับ
ที่ได้เขียนไว้ในพินัยกรรม
ครับ
แล้วก็อบรมสั่งสอนตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่
ครับ
มันทำให้เกิดไอ้สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
อ๋อ
ความโลภก็เลยได้โอกาสเข้าไปแทรกแซงสิงอยู่ในจิตใจ ของลูกหลายๆคนในนั้นทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องกระทำนะลูกนะที่ส่ง case study มาเนี่ย เราอย่าไปขุ่นมัว เราอย่าไปขัดเคืองอดทนสักนิด ทำใจให้ใสๆเยือกเย็น แล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำเอาไว้ตั้งเยอะแยะ อธิษฐานจิต ทุกครั้งที่เราทำบุญทุกครั้งที่เลิกจากนั่งธรรมะ ให้พี่น้องทุกคนปรองดองกัน และใครจะพูดเรื่องร้อนๆมายังไงเราต้องเย็นเอาไว้นะลูกนะ แล้วก็คอยดูจังหวะค่อยๆพูดค่อยๆจา กับคนไหนที่พอพูดได้ก็ค่อยๆพูด
ครับ
ดูจังหวะเวลาและอารมณ์ของเขา ทุกคนเขาก็มีเชื้อแห่งความดี แต่เนี่ยมันมีวิบัติติดมากับทรัพย์นี้เนี่ย
ครับ
มันก็เลยเกิดสิ่งที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ
ต้องใจเย็นๆนะลูกนะ ถ้าหากว่า โลกผู้ส่ง case study มาใจเยือกเย็นอยู่ในบุญ อดทนให้อภัย ทำใจให้ใสๆไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรดูเวลาและอารมณ์และจังหวะ เดี๋ยวสิ่งที่ร้ายก็จะค่อยๆกลายเป็นดีนะลูกนะ
ครับ
อย่าลืมนะว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ
ครับ
ไม่ช้าเราก็จะต้องจากไป เพราะฉะนั้นรักษาใจให้ใสๆ เราจะได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีเวรไม่มีภัย แล้วก็สง่างามนะลูกนะ
สาธุ